ดี สวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เนาะเอามื้อนี้มา ถือว่าโค้งสุดท้ายก็ได้พี่น้องเนาะ อ่า ก็คือลับแดนสะตอ ที่แอดมินเคยว่าไว้ว่าอ่าจะส่งให้ใครอยากได้ทักเข้ามาในไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ส่งไปให้แล้วล่ะพี่น้องเนาะส่งให้แล้ว สมมุติว่าพากันหยิบจับไป หาได้หรือยังเนาะ อ่า ส่งให้แล้วครับเนาะส่งให้กัน หลายร้อยอยู่พี่น้องสองสามร้อยคนเนาะที่เพิ่นอยากได้ ลับแดนสะตอ เนาะ เพิ่นให้มาพี่น้องแต่ว่าล่าสุด ล่าสุดครับผม เพิ่นโทรมาหาแอดมินว่า เพิ่มตัวนี้ให้เด้อว่าซั่นลืมลงว่าซั่นพี่น้อง เนาะลืมเอาให้ว่าซั่นเนาะเพิ่นไปนั่งขอเอาซุ่มเขาเจ้าไปนำกันเขาเจ้าเห็น แล้วก็มันลืมไปนะมันลบไปตัวเลขลอยลบไป อ่ะเพิ่นเลยว่าอย่าลืมตัวนี้ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นนี่เด้อเนาะ เอาพี่น้องเนาะมาติดตามรับชมรับฟังนำกันรับจากแดนสะตอ ลงเป็นงวดที่สองสำหรับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาเพิ่งงวดที่สองครับผมงวดแรก ให้อ่าสองหกศูนย์ครับ โอ้เสียดายหลาย สองหกศูนย์ครับ เนาะ อ่ากับมี หกสองศูนย์ก็เสียหลักพี่น้องไปกลับไปกลับไปกลับมาแต่ว่าตัวฟันตัวเด่นก็คือ หกสองศูนย์ศูนย์สองหกนี่อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็ ก็ถือว่า หลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สอง ได้ยินข่าวว่ามั่นใจมาก เลขตัวนี้ ขามผู้สามหน่วย ขามผู้สามหน่วย อ่าขึ้นไปเอาทั้งผู้ว่าซั่นพี่น้อง สวนยาง เนาะ ไปเอาอยู่ต้นมะแข้ง มะแข้ง ต้นซ้ำ กกขาเนี่ยเพิ่นว่ามะแข้งอิหยังมันใหญ่บ่พี่น้อง แต่บ่รู้คือกันว่าบักแข้งมีผากอยู่บ่เนาะ เป็นเป็นผากบักแข้ง พระเจ้าขึ้นไปสามข้ามผู้ไปสามหน่วย ไปพ้อได้ยังไงพี่น้อง เนาะก็ถือว่าเพิ่นก็ได้ว่าค่อนข้างจะมั่นใจเพราะว่า ต้นมะแข้งนี่เคยให้ เนาะเคยให้โชค เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขลับแดนสะตอครับ เนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับผม เสียงไหมพี่น้อง อ่ะ ครับผมเนาะ เดี๋ยวรอครับผม เนาะสำหรับเลขลับจากแดนสะตอเด้อพี่น้อง จากต้น เอฟ ซี ครับ เพิ่นว่าไปเอาอยู่ ต้นมะแข้ง อ่าข้ามผู้ไปสามหน่วย อ่า กลับมาเกือบสอดแจ้งว่าสั่นพี่น้อง ไอ้เพิ่นบอกจะฟังเนาะ ที่ไปที่มาของตัวเลขก็คือเพิ่นก็เว้าให้ฟังนี่แหละครับผมเนาะ ว่าไปเอาอยู่ อ่าต้นมะแข้งแอดมินก็บ่เคยเห็นนะจ๊ะมะมะแข้ง มะแข้ง มะแข้งไงว่าซั่นล่ะเนาะ มะแข้งไง ก็เลยว่าอ้าว มานำเสนอให้แอดมิน เนาะแอดมินก็เลยเอามาฝากต่อ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างกุฏิพี่น้องสร้างกุฏิถวายพระ พระครูบาอาจารย์เพิ่นนั่นแหละเนาะเพื่อได้โชคได้หมานผู้ใดที่ได้ไป ถ้าได้โชคได้หมานก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สามตัวครับผมอาจจะหลายคู่เนี่ยพี่น้องสามคู่ เนาะแล้วก็สองตัวแต่ว่าเพิ่นก็มีตัวฟันให้คือกัน เด้อพี่น้อง มีตัวฟันให้คือกันครับ รับแดนสตองวดนี้เป็นงวดที่สาม โอ้รถหลายพี่น้องรถหลายแดนมันเรื่องเต้งเตืออยู่บ่รู้ว่าจะ ได้ยินบ่เนาะ รับจากแดนสตอครับผม งวดที่สองครับผม เพิ่นให้มาพี่น้องเพิ่นจับปู สามตัว อายุ สี่ชุด เนาะแล้วก็สองตัว ที่แรกให้มาสองชุด แต่ว่าเพิ่มเติมเนาะแอดมินส่งให้อยู่ในในไลน์ในหยังกะ มันจะมีสองชุดสองตัวเนาะ อ่า เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่พี่น้องว่าเพิ่มให้ เอฟ ซี เพิ่นได้อีกตัวนึงเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยว่าเอ้า หรือว่าเป็นประกาศเพิ่มเติมฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่อ่าอยู่ในไลน์ก็ มาฟังเอาอาจจะว่าบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น รายงานก็ว่าด่วน เอาพี่น้องชุดแรก ฟังไปพร้อมกันชุดแรกครับผม มีแปดมีห้ามีศูนย์ ส่วนมากก็จะเน้นสามตัวเลยพี่น้อง แปดห้าศูนย์ เนาะสามตัวเลย เนาะแล้วก็ชุดที่สอง ห้าสี่ศูนย์ก็คือคนไปน้ำกัน พระเจ้าจะต่างคนต่างเห็นขึ้นว่าเนาะเห็นเลขขึ้นนาหน้า ผู้นี้ท่วงว่าจังสั่นผู้นั้นท่วงว่าจังซี่ อ่าบางคนอาจจะเห็นว่าคือมู เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ อ่าห้าสี่สาม อ่าส่วนมากจะจะมีสามชุดนี่แหละพี่น้อง มีแปดห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่สาม แล้วก็เพิ่นให้กันอีกตัวหนึ่งห้าสี่แปด เพราะว่าอ่าเลขสามกับเลขแปดมันอาจจะอ่ามาเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะตัวเดียวกันนั่นสินะคือเขาเจ้านั่งสวดเอาแล้วก็เลขที่ขึ้นนำต้นไม้ เป็นว่ามาจังซี่ครับ เอาสามตัวย้ำกันอีกครั้งแปดห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสี่สาม เนาะกันอีกชุดหนึ่งก็คือห้าสี่แปดได้เพียงเด้อ เนาะ แต่ว่าสามตัวนี้ เพิ่นกันเน้นให้อยู่พี่น้องเพิ่นเน้นให้มาอยู่เพิ่นให้วงกลม ตัวที่ว่าเด่นเด่นผู้ใดงบหน่อย ก็คือ ห้าสี่สามครับ อ่าอาจจะเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ อ่า ตัวรองมากก็คือแปดห้าศูนย์ครับ เนาะเลขลับจากแดนสะตอ เนาะบ่มีคลิปครับเพราะว่าเพิ่นไม่ออกคลิปเด้อ เนาะสำหรับสองตัว ให้ก็หนานั่นครับสมส่งให้ทีมงานทางไลน์ ให้ เอฟ ซี ทางไลน์ เนาะจะมีเพียงหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเป็นจังไดพี่น้องเพิ่นว่าเห็นชัดชัดจัดก็คือหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าเจ็ดเจ็ดเพิ่นกันไว้ที่ไปที่มาเนาะ เลยว่าเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี ฟังที่ไปที่มาของตัวเลข สิว่าหลายก็ได้พี่น้องสิว่าบ่หลายก็ได้เนาะสองตัวมีหนึ่งหนึ่งเพิ่นเน้นมาเลย แค่นั้น แล้วก็ เจ็ดเจ็ดเป็นตัวกัน แต่ว่าล่าสุดครับผมโทรเข้ามาล่าสุดว่า สายบุญเพิ่นนั่นแหละอยากจะทำไปแล้วเพิ่นนั่นแหละก็จะว่าก่อนจะทำพิธีเห็นเลขเลยเห็นเลขอยู่ต้นต้นมะแข้งเนี่ย เห็นเลขเจ็ดแปดครับผม ไปถึงปั๊บนี่คือเห็นเลขเจ็ดแปดเลยขนาดว่าได้สวดว่าน่าทำพิธีอย่างใดๆทั้งสิ้น ก็เจ้าเรียกว่าเอาไว้ในเด้อ เจ็ดแปดก็ได้เอาเจ็ดแปดไว้พร้อมแต่ว่าอ่าหลังทำพิธีแล้วบ่มีเลขเจ็ดแปดนี่คือหายจังซี่นะพี่น้องก็เจ้าเลยกันไว้จักหน่อย เพิ่นก็เลยโทรบอก ไอ้มิ่นก็เลย มาเพิ่มเติมให้ทำคลิปให้สำหรับเจ็ดแปดเพราะว่าส่งให้ อ่า เอฟ ซี เบิดสุดโตแล้วแต่บ่มีเพียงเจ็ดแปดครับเนาะจะว่ากัน มาเพิ่มเติมให้ แล้วก็เพิ่นจะเน้นสามตัวพี่น้อง ห้าสี่สามเด้อพี่น้องเด้อคือชุดเน้นเลย ห้าสี่สาม ตัวร่องห้าแปดอ่าแปดห้าศูนย์ครับ อ่าเนาะ แล้วก็สองตัวฟันไปที่หนึ่งหนึ่งครับ ตัวที่เพิ่นให้วงกลมให้เลย ตัวเน้นเลยล่ะพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าเพิ่มเติมล่าสุดก็คือเจ็ดแปด เนาะ อ่าให้พี่น้อง เป็นตามนั่นครับผม เป็นยังไงกะอย่าลืมครับผมเนาะอ่าเพื่อได้โชคได้หมาน อ่าคนอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาแอดมินส่งให้หมดแล้วแต่ว่า อ่า ท่านเห็นคลิปนี้อาจจะตกใจเพราะว่าอ่า เลขเจ็ดแปดมาใหม่พี่น้องล่าสุดเด้อเนาะ อ่าพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปก็คือ เบิ่งเอาเนาะแคปหน้าจอเอามีตัวเน้นตัวรองครับ เนาะพี่น้องเนาะมีตัวเน้นตัวรอง ให้พี่น้อง เอาไป ฝันก่อน เอาไปนอนเอาไปเพื่อเอาไปฝันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือชุดเต็มครับตัวเด่นตัวรองตัวเน้นตัววงกลม นี่คือชุดนี้ครับ นะพี่น้องนะ อ่าเอาแคปหน้าจอพี่น้องนะ อ่า จาก เลขลับแดนสะตอครับผม เนาะ อ่าแคปหน้าจอครับ อ่าเอาช่องนี้ครับผมแคปหน้าจอขอให้เฮงๆปังๆครับผม